สิ่งที่จะนำมาบอกกันก็คือสิ่งที่เรียกว่า อกุศลมูล อกุศลมูลคืออะไรก็คือสิ่งที่เรียกว่าราคะ สิ่งที่เรียกว่า โทสะ และสิ่งที่เรียกว่าโมหะ นะ ตอนนี้พระองค์ พูดกับ สาวกว่าถ้ามีปริพาชกหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย มาถามเธอว่าอะไรคือความแตกต่าง อะไรเป็นเครื่องแสดงความแตกต่างนะระหว่างธรรมทั้งสามประการเหล่านี้ นะให้เขาตอบให้เขาให้เธอตอบเขาไปว่า ราคะเนี่ย โทษมันน้อยนะ แต่มันคลายช้า นะ ส่วนโทสะ โทษมันมาก แต่มันคลายเร็วนะ ส่วนโมหะ โทษก็มากนะคลายก็ช้า นี่คือความแตกต่างนี่คือเครื่องให้เห็นซึ่งความแตกต่าง ของธรรมสามประการเหล่านี้ นะ และถ้าเขาถามเธออีกว่า อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยนะที่ทำให้ ราคะ ที่ยังไม่เกิด นะเกิดขึ้นและราคะที่เกิดแล้วเนี่ยเจริญไพบูลย์งอกงาม นะก็ให้ก็ให้ตอบเขาว่าสิ่งที่เรียกว่านะ สุภานิมิต นั่นคือสิ่ง ที่เห็นโดยความสวยความงามเป็นความสวยความงาม และไม่มีการ กระทำไว้ในใจหรือพิจารณาให้เป็นอย่างดี จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ ราคะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น และ ราคะ ที่เกิดอยู่แล้วเนี่ยถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ต่อไป นะ และถ้าก็ถามเธออีกว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยนะที่ทำให้ ราคะ ที่ยังไม่เกิดนะไม่เกิด และราคะ ที่เกิดแล้วเนี่ยจะถูกละนะถูกละไปเนี่ย ไปก็ตอบ ให้ตอบเขาว่าเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าอสุภนิมิต นั่นคือ ความไม่งาม นิมิตแห่งความไม่งามเนี่ย นะ เมื่อนิมิตแห่งความไม่งามนะ นะได้กระทำไว้ในใจเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย ราคะที่ ยังไม่เกิดก็จะไม่เกิดส่วนราคะที่เกิดแล้วจะถูกละไป นะนี่คือในส่วนของ ราคะ นะ ส่วนในของของโทสะถ้าเขาถามเธอว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะที่ทำให้โทสะ ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นและโทสะที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เจริญงอกงามไพบูลย์ นะก็ให้ตอบเขาว่า สิ่งที่เรียกว่า ปฏิฆะนิมิตคือนิมิต อันเป็นไปด้วยความไม่พอใจและไม่มีการกระทำไว้ในใจเป็นอย่างดีไม่มีการพิจารณาเนี่ย โทสะที่ยังไม่เกิดก็จะบังเกิดขึ้นส่วนโทสะ ที่เกิดแล้วเนี่ยก็จะเจริญไพบูลย์งอกงามต่อไปนะ และถ้าเขาถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้โทสะที่ยังไม่เกิดไม่เกิด ส่วนโทสะที่เกิดแล้วเนี่ยถูกละไปเนี่ย ก็ให้ตอบเขาว่า เมตตาเจโตวิมุตติที่ได้กระทำไว้ในใจนะเป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่องเนี่ย นะจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้โทสะที่ยังไม่เกิด ไม่เกิด และโทสะที่เกิดแล้วเนี่ยจะถูกละไปนะนี่ส่วนของโทสะ ส่วนประการที่สามประการสุดท้ายเนี่ยถ้าเขาถามถึงว่าโมหะ นะที่ยังไม่เกิดเนี่ย เกิดขึ้นและโมหะที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเจริญงอกงามไพบูลย์อะไรคือเหตุอะไรคือปัจจัยนะ ก็ให้ตอบเขาว่า นะ การไม่ อโยนิโสมนสิการคือไม่กระทำภายในใจเป็นอย่างดีเนี่ยจะทำให้โมหะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น และโมหะ ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยได้รับความเจริญไพบูลย์งอกงามต่อไปนะ และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้โมหะที่ยังไม่เกิด ไม่เกิด และโมหะที่เกิดแล้วจะถูกละไปนะ นั่นก็คือการโยนิโสมนสิการ นั่นคือการกระทำไว้ในใจพิจารณาเป็นอย่างดีนะจะทำให้โมหะที่ยังไม่เกิดจะไม่เกิด ส่วนโมหะที่เกิดแล้วจะถูกละไป นะ นี่คือ อกุศลมูลทั้งสามก็คือราคะโทสะโมหะนะมีความหมายเป็นอย่างนี้และมีเหตุ ที่ทำให้เกิด เป็นอย่างนี้และมีเหตุที่ไม่ให้ทำให้เกิดเป็นอย่างนี้นะขอให้ติดตามนะ ธรรมะสั้นๆนะในลำดับต่อไปนะและที่สำคัญนะขอให้กดติดตามด้วยครับ